สวัสดีครับนี่คือเกม เกมวะไม่รู้ <laughs> คือผมเปิดเจอเกมนี้ในคอมของผมใน Steam ของผมนะครับซึ่งผมก็นั่งครุ่นคิดอยู่สักพักหนึ่งไอ้เกมเหี้ยนี่มันมายังไงวะมันมาอยู่ในคอมผมตอนไหนวะแล้วคือมันเป็นรูปปกยิงปืนไงพอผมเห็นแล้วแบบเออไอ้เหี้ยมีปืนว่ะเออเข้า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 อ่ะไหนลองไอ้เหี้ยล็อกถีบแม่งไม่ใช่เหี้ยล็อกมือกูอีก ผมก็แบบอ๋อไอ้เหี้ยเกมอะไรวะงั้นเล่นแล้วกันนะไหนๆก็ไม่มีอะไรทำแล้วอันนี้คือเวลาตีจะตีสองแล้วนะครับคนทั่วไปแม่งนอนแล้วดื่มกาแฟกินข้าวเยี่ยวนอนนะครับแต่ผมไม่ไอ้เหี้ยนั่งเปิดคอมเล่นเกมเรื่องออกสกัมเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยทำไมแผ่นดินไหววะ แล้วทำไมประตูสีแดงมันเยอะจังไอ้เหี้ยเขาอยู่ red room มาเนี่ย มันบอกมันตกอยู่ในการโจมตีฮะแต่ที่เหลือผมฟังไม่ออกแปลไม่ถูกนะฮะไม่มีซับด้วยช่างแม่ง Stay out of the light อยู่ออกห่างจากแสง looking for you มันกำลังมองหาตัวคุณ ไอ้เหี้ยนี่จะเตา สัตว์ เอ้า มันวิ่งไปไหนแล้ววะ เอาเชี่ย Open the door หาก่อนหาก่อนเชี่ยมีแตะกล่องกล่อง กล่อง กล่องบอทเกมนี้ไม่น่าจะฉลาดนะเราเอาตัวเข้าไปในกล่องแล้วเดินเหมือนลุงสเน็กใน Metal Gear ได้ไหมวะ ไอ้เชี่ย มึงบอกเกมแอคชั่นทำไมมึงดูเกมสยองขวัญยังวะ อย่าออกมาเด้อ อุ้ยเหี้ยแม่ไม่ตาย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  หายตัว ไปวะ สัตว์น่ากลัวเกมผีเอ้ย Follow the darkness เออกูรู้แล้ว แต่มึงจะให้กู follow the darkness ยังไงในเมื่อ the darkness มีไฟอยู่กลางขั้นเนี่ยแล้วมี อ๋อรอจนกว่ามันจะเป็นใจ อย่าเพิ่งมานะ ไอ้เหี้ยยิงกันแล้วยิงกันแล้วยิงกันไปเลยนะพวกมึงกูไม่เกี่ยวโอ้ยมันมาแล้วมาแล้ว ฮะโอ้โอ้ หลบหลังหลบหลังหลังถังน้ำมัน ว้ายโอ้โหแม่งถือสเปซสิบสองไอ้กู stealth ไปหักคอได้ไหมเนี่ยเนี่ย เฮ้ย ผมไม่เคยดูหนังเลียมนิวสันนะที่ว่าเอาโซ่ในกุญแจมือรัดคอคนน่ะ หัดดูบ้างนะไอ้เหี้ยตัวละครกูจะฉลาดบ้างเอ้ย ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรครับ กูมาผิดทางปะเนี่ย เฮ้ยแล้วมึงจะยืน ไอ้เชี่ยกูไอ้ถังแม่งเปาะยังวะโดนโดนหน่อยแม่งไม่ได้เอ้ย หลบขวาไอ้ผมเกลียดเกมอย่างนี้มากเลยนะรู้เปล่านี่คือสาเหตุว่าทำไมผมถึงไม่เล่น Outlast หนึ่ง Outlast สองหรือไม่ก็เกมเหี้ยอะไรที่ผมไม่สามารถควักลูกซองมาย้ำหน้าพวกมันได้อะ เอ้ยโดนเหี้ยอะไรวะ เอ้า เอ้าเอ้ามึงล่วงเข้าไปมึงล่วงเข้าไปมึงล่วงเลยมึงเอาตามที่มึงอยากเลยนะ จงไม่เห็นกูนะจังงัง ไอ้ควายกูไปแล้วไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยนี่เลี้ยงรูมเลี้ยงรูมจริงด้วย ฮะฮะ ไอ้เหี้ยโง่บอทโง่จัด บอทโง่จริง กูชอบว่ะกูถูกใจว่ะ โอ้โห ถูกใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก่อไม่สน เรามันคงจง เหี้ยอะไรวะ เฮ้ย โหเชด ปืนพก เอ พี เก้าสิบเก้า ปะเนี่ย รุ่นคุ้นๆแต่จำไม่ได้ คลิกขวาเป็นการฟาด เช่เดินมามั่วมาเจอของเฉยเลยกูงงว่ะ โอเคกระสุนพร้อมรบกูไม่ต้องกลัวใครแล้วใช่ไหมเฮ้ย กด E เป็นการล่องหนเหรอ เท่เท่จัด เฮ้ยไอสัตว์ ไอ้เหี้ยมีคนลมแก๊สมีคนลมแก๊ส ไอ้เหี้ยอยากดมแก๊สก็ไม่บอกเดี๋ยวกูซื้อจากพ่อค้าลูกโป่งให้ ไอ้เหี้ยแก๊สมึงแรงขนาดที่ผลักตัวคนน้ำหนัก หกเจ็ดสิบกิโลไปได้เลยเหรอวะ มันตีละมันควรตีละอันเนี้ย แฟ้มเอกสาร โอเคอ่านจบละ มีปืนให้กูไหมมึงอ่ะโอ้ไอ้เหี้ยตายตาไม่หลับด้วยมาเอาตีนเหยียบหน้าเดี๋ยวผมเอาปิดตาให้นะครับพี่อืม อืมผมเอาตีนปิดหน้าให้นะครับพี่อืม อืมโคุยเลยสัตว์เสียเวลาพวกมึงเนี่ยเหี้ยทุบแม่งปืนก็ไม่มีควายโง่ คือมันพูดเหี้ยอะไรกูก็ไม่รู้เนี่ย Turn off the light เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล บอทโง่ไอ้เหี้ยกูบอกแล้วมีอะไรให้กลัว เปิดไฟฉายแล้วมันจะกระทืบออกมาเข้ามากระทืบหน้าก่อนนี่กูทุบไม่ด้วยไอ้สัตว์ ไม่บอทมันฉลาดจริงป่าวะ ฮัลโหลฮัลโหลเออผมลอง stealth kill ก่อนดีกว่าเว้ยรอบแรกลอง stealth kill ดูก่อน stealth kill motherfucker กด E เป็นการหายตัว วัชชาวัชชาโอ้ยโคตรโหดเลยสัตว์ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว จุก หายตัว หายตัว ที่มองไม่เห็นเลยสัตว์ ดูเดี๋ยวผมจะโชว์เทคนิคที่ข้อให้ดูนะครับ อืมไฟมิมับไอสัตว์ เทคนิคเทคนิคไอสัตว์ทำให้แสบตานี่ นี่เทคนิคเทคนิคอืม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 มึงไปเรียนมาใหม่นะไอ้เหี้ยบุกฐานกูไอสัตว์มึงไม่หาชุดเกราะมาใส่ว่าจะได้กัน หายตัว อืม tactical tactical combat อืม อืม เฮ้ยข้างบนอ๋อไม่ใช่เหี้ยแก๊สไอสัตว์ตกใจหมดเลยอ่าแล้วเก็บยังไงอ่ะอ๋อเออว่ะเราเต็มแล้วอุ้ย อ๋ออ๋อไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเตะศพเตะศพไอ้เหี้ยแม่งตกใจหมดเลยกูอย่าทำให้ผมหลอนดิครับพี่แม่เฮ้ยโอ้เตะศพไปแล้วไอ้เหี้ยขอโทษครับขอโทษครับ เตะศพบ่อยเหลือเกินกูนี่กูข้องใจอะไรเขาปะเนี่ย โอ้พวกพี่แม่งโดนยิงตัวบุญเลยอ่ะผมไม่ตั้งใจนะปืนมันลั่นนะ เรียบร้อยหนึ่ง สอง วิชา เฮ้ยกด E คือเฮียอะไรไอ้สัตว์เอ้ามึงเรียก โอ้มี slow motion ด้วยไอ้สัตว์โคตรเท่เฮ้ยไม่ตาย ทุบทุบทุบไอ้เหี้ยทุบทุบมึงกลายเป็นของเล่นลูกเล่นกูแน่ทุบทุบ แจะแจะแจะ เอ้า เอ้ากูไปเอาคิสซูเปอร์วีมาตอนไหนวะเอ้าเดี๋ยวปืนพกมาเฉย สวยดีครับอือหือไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเกมนี้เลยกูรู้แค่แม่งมันจริงๆแล้วยิงหัวไม่ตายในเม็ดเดียว ที่จัดจัด อันนี้คือตัวละครเราเป็นยอดมนุษย์เหรอวะแบบมึงแบบ superhuman อย่างนี้แบบว่าโดนรัฐบาลจับอะไรอย่างงี้เหรอใช่ป่าวะ แลดูทรงเหมือนมึงใช่นะ ห้องไหนวะ ไปกดผิด เมื่อกี้เรามาทางไหนวะแล้วเราต้องไปทางไหนวะอันนี้ใช่ห้องทางที่เรามาเอ้ย ไอ้เหี้ยแสบตาไอ้สัตว์ เฮ้ยเปิดเปิดประตูไอ้หอย สไลด์หนอนไม่ทันไอ้เหี้ยแม่งรู้ทันกูอีก ถ้าที่นี่เป็นความฝันแล้วก็ฉันต้องตื่นแล้วสิเกมไม่ได้กล่าวแต่กูกล่าวเอง เหี้ยนี่มันล็อกเกอร์อะไรกูอยู่ห้องนี้เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ขนลุกจริงขนลุกจริงขนลุกจริงไอ้สัตว์เหี้ยอะไรเนี่ยโห Invisible Man ไอ้สัตว์ อ่ะ เหี้ยขนลุกไอ้สัตว์ ขนลุกจริง ไม่เหมือนเกมอะไรวะที่มันกด slow motion ได้แบบ Fear ปะไม่ใช่ Fear ดิเกม เอฟ พี เอส อย่างเงี้ย แต่อันนั้นคือแบบถ้ามันล่องหนคือแบบเราต้องรู้ดิเราต้องเห็น แต่นี่คือแบบ I you I am I I อะไรวะ I am behind you man I wanna fuck your ass โอ้ มึงมีของเตรียมให้กูครบขนาดนี้กูต้องไฟบอสใช่ไหม โอ้โหเปิดมามึง contact เลยเหรอ มันจะติดต่อใครไอสัตว์อุ้ย ยิงแบบโมซัมบิก หนึ่งสองเม็ดตัวหนึ่งเม็ดหัว เล็ง scope ไม่ได้มันเล่นยากไอ้เหี้ย โอ้โหแม่งโล่มาเลย ท่านผู้ชมครับผมว่าผมไม่รอดแน่นอนเลยอะ ยิงอัดโล่มันไอ้โล่มันไม่เปิด ลงข้างล่างแม่งเลย เชียร์สุดหมด ว้า จูมาสเตอร์กูไม่เล่น tactical แม่งแล้วเกมมันมันไม่ได้ tactical เลยเฮีย I am ghost อืมไอ้เหี้ยโอ้โหยูทูบแบนกูแน่ๆเลยว่ะ ตัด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  ฟัก เสียงมึงแม่งย้อมมาอย่างดีเลยเนี่ย เชี่ยเอ้ย ว้า หืมเหมือนจะยิงโดนไอ้เปรต อยากรู้ว่ามันจะทำยังไงกับระเบิดเมื่อผมปาไป ไล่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  move แหลกเละ YouTube แบนกูแน่ๆแต่กว่าจะกว่าจะได้แบนกูกู กูดังแล้วบ้างป่านนั้นอ่ะ มึงก็มึงเท่มึงใส่แว่นสีฟ้าเรืองแสงไอ้เหี้ยมึงไม่ใส่ออฟตัสว่าเขาไม่ได้จ่ายกูด้วยและอย่างทำไมมึงมาช้านักวะ มึงทำไมกูไล่ยิงคนเนี่ยไอ้เหี้ยมึงคือมึงมาช่วยกูใช่ไหมเนี่ย แล้วมึงกระทืบกูคือมึงไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยเนี่ยคือมึงดูการออกแบบดิกูไม่รู้ซ้ำว่ามันมันเป็นที่ไหนอ่ะมันเป็นคุกหรือเปล่าทำไมคุกมันมีแบบ เฮ้ย ทำไมมันต้องมาตามคือมันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นคือพวกมึงบุกเข้ามาจะมาช่วยกูแล้วอยู่ดีกูหลุดออกมาได้แล้วมันไล่กระทืบกูต่ออย่างงี้ใช่ไหมคือคือคือกูเป็นใครกูเป็น มึงนึกแล้วไม่บอกกูเลยกูเป็นเอนต้ายูไม่หรือเป็นไอ้ที่มึงอย่างเงียบ เงียบหมาโคตรพ่อมึง เงียบทำเหี้ยมึง
ฮะ
นี่คือยังยำจังหวะฉันมันสับสนนี่คือยังไม่คิดสไตล์แบบนี้กำลังจะฮิตอีสามชา